ไม่มีอะไรตกหวีหวีป้าตกหวีป้าตก นี่หวีป้าอ่ะน้องนอนเลย น้องจึมเร็ว จึม
ต
จึมนะ
ต
เดี๋ยวเราไปเที่ยวกัน น้องตื่นแล้วเราไปเที่ยวกัน น้องจึมก่อน จึมก่อนเลย กอดพี่หมีนอนเลยอ่ะ อืม อืม นอนกับพี่หมีนะ อืม โอ้น้องหลับตาแล้วนี่ ดูหลับตาแล้วดูสิ โอ้
จับ
หลับตาแล้ว จึมเร็วจึม
จับ
เอ๋เอ๋แล้วจึม อืม โอ้หลับแล้วนะ ต้องกลด้วยไหม กลยังไงเอ่ย มดกัดเหรอ โอ้ย น่าสงสารว่ะ อืม ยายให้มดกัดเหรอ ยุงกัดดูสิ น่าสงสารว่ะ อ่ะนอนนอนนอนจึมเลยจึม
มัด
มดกัด
มัดมัด
อ่ะจึมเลยจึม
มัด
อื
มัด
ม อ๋อ นอนนะคะ หลับตามอยมอย องศาหลับแล้ว โอเอโอเว โอ้หลับแล้วนี่นา อืม โอ้เลี้ยงง่ายเว้ย ไม่ชนเลยเว้ย อืม